นั่งหน้างอรอลูกค้าค่ะ บอกว่าจะมา4 โมงแลง 4 โมงเย็น ตอนนี้ก็4 โมง 47 นาทีแล้วนะคะ มันจะ5 โมงแล้วนะ ถ้าจะมาช้ามาสายมาเลทมาอะไรเนี่ยก็โทรมาบอกหน่อย จะได้รออย่างมีความหวัง อันนี้ก็ไม่ติดต่อไม่อะไรมาเลยน่ะ เบื่อเบื่อลูกค้าสั่งจองเวลาเย็นๆน่ะมันน่าเบื่อน่ะ แล้วเราคนขายก็แบบ มาหรือเปล่าวะจะมาหรือเปล่าเนี่ย เออ ของลูกค้าอยากได้เยอะแยะไงมาตอนเช้าโอ้ยปิดร้านมาซื้อไม่ได้ตั้งกี่สิบคน ตั้งหลายสิบคนอ่ะ เออ แล้วเราต้องมารออย่างเงี้ย เออ ต้องมารออย่างเงี้ย เราต้องมาลุ้นให้มันเสียสมองเสียประสาทเสียความรู้สึก เฮ้ยจะมาหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย ถ้าสั่งจองมาช่วงเช้าช่วงเที่ยงอะไรเงี้ย ถ้าเกิดไม่มาหรืออะไรยังไง เรายังขายให้คนอื่นได้ไง แต่จอง4 โมงเย็นแล้วก็4 โมงจะ50ยังไม่มายังไม่ติดต่ออะไรมาเลยเนี่ย เออ คนรอก็รอไปเนี่ย เออ เหมือนคนบ้าน่ะ จริงนะ เวลาเราไปสั่งจองอะไรไว้อะ ถ้ามาช้าสัก30 นาทีเนี่ย ควรจะโทรไปบอกเขาว่าอาจจะมาช้านะอะไรเงี้ยเขาจะได้รอแบบ เออว่าเขาจะรู้ว่าคุณยังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยคุณจะมาแน่นอนอะไรเงี้ยแต่นี่ไม่ติดต่อไม่อะไรมา เออ เวลาอยากได้ก็โทรมาสั่งมาจอง ของเรามันของสดไงไม่ใช่ของแช่แข็ง เออ ไม่ใช่เมลอนไม่ใช่แตงโมที่เก็บไว้ได้หลายหลายวันเนี่ย เสียประสาทกับพวกลูกค้าแบบเนี้ยเสียประสาทมากเลยอะ่ะ ไปรษณีย์ก็มารับของเรียบร้อยแล้ว หนุ่มน้อยไปรษณีย์ก็น่ารักน่ารักมาตรงเวลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะ <laughs> โห ไม่มีใครดีเท่าหนุ่มน้อยไปรษณีย์แล้ว เมื่อวานนี้ก็รอลูกค้าบ่าย 3มารับของ5 โมง เออ วันนี้ก็ลูกค้า4 โมงเนี่ยจะ5 โมงยังได้ไม่มาเลยเนี่ย เออ ก็มีแต่พวกลูกค้าแบบโห แบบเนี้ยมันเหนื่อยไง มันเสียไม่ได้อีกต่างหาก เออถ้าเป็นลูกค้าที่มาซื้อตอนเช้า ซื้อเสร็จก็เสร็จซื้อแล้วก็แล้วซื้อหมดก็หมดอะไรเงี้ยสบาย ฉันก็ คือช่วงเดือน 1เดือน2เนี่ย เราตื่นแต่เช้า เราขายของแต่เช้า พอขายหมด เราก็อยากพักไงอยากเก็บแรงไว้สู้งานตอนเดือน4เดือน5น่ะ เราจะได้มีแรงอย่างเงี้ย เออ ก็มาเจอแต่อย่างเงี้ย ทำให้เราหมดแรงไง มันจะหมดแรงเร็วไง เออ เหมือนเราวิ่งอ่ะ เออ วิ่งแบบ เราเหนื่อยตั้งแต่ต้นนะโอ้โห มันจะไปได้ไม่ไกลไง ก็มันก็จะมานั่งเสียประสาทว่า เออ แบบจะมาหรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ย เอ้ย หรือว่านัดผิดวัน คือเขาจะมาอีกวันหนึ่งแต่ปากเขาพูดไปอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ย มันมีนะ มันมี บางทีก็เรารับออเดอร์มาอย่างนี้ บางทีก็เขียนผิดถ้าเป็นความผิดของเรามันไม่เป็นไรไง มันเป็นความผิดของเราก็คุณก็ต้องรับเวรรับกรรมไป รับผิดชอบไป แต่ถ้าเป็นความผิดของลูกค้าอะไรเงี้ย เราก็เสียหายไง เออ นั่นแหละ ก็ น่ะ1วันพันเหตุการณ์ เออ1วันพันเหตุการณ์ ไม่รู้จะเจออะไรบ้างแต่ละวันแต่ละวัน จริงๆอ่ะ อย่างวันเนี้ยเนาะปิดร้านตั้งแต่10 โมง ลูกค้าคนที่มาสายสุดก็จะเป็นเที่ยงมารับของเที่ยง เออประมาณอย่างนั้นอ่ะ เราแบบ เออไม่เป็นไรไงมันเที่ยงไงเขาก็มารับของอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วล่ะ แต่ว่า อย่างนัด4 โมงเนี่ย ถ้ามา4 โมงก็4 โมงเป๊ะๆ4 โมง 5 นาที4 โมง 10 นาทีหรืออะไรแถวๆเนี้ย เราไม่เป็นไรไง4 โมงก็คือขอให้มาตรงเวลา แต่ว่ามันจะ5 โมงอยู่แล้วก็ไม่ติดต่อมาไม่โทรไม่อะไร ไม่แจ้งมาว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ไหมคุณจะมาไหมอะไรเงี้ย มันไม่ดีไง คนขายน่ะเขา ก็อยากขายแหละ แต่ขายช่วงเช้า ถ้าคุณไม่โทรมาจองเขาก็ขายหมดแต่เช้าแล้วอะไรเงี้ยก็โทรมาจองอย่างเงี้ย เราก็จะมานั่ง อ้าปากรออะไรเงี้ยโอ้ยเมื่อไหร่จะเสด็จพระราชดำเนินมาถึงอะไรประมาณเนี้ย นะ ก็ประมาณนี้แหละ แต่ละวัน1วันพันเหตุการณ์ อยากจะรีบอาบปิดร้าน รีบอาบน้ำเข้าโอฟุโรไปแช่โอฟุโรให้มันหายเหนื่อย จะได้รีบนอน อย่างนี้แหละ ด้วยประการฉะนี้แหละเพราะว่าเราตื่นเช้าไงตื่นเช้ามาก ตี 4:30เนี่ยเราก็อยาก ถ้าวันไหนขายของหมดเร็วเราก็อยากนอนเร็วอยากพักผ่อนอะไรเงี้ยนะจะได้มีแรงทำงานในวันต่อไปไง นะชีวิตมันต้องดำเนินต่อไป สู้ไปกันตามกระยืม นี่พูดไปพูดมามันก็53 นาทีแล้ว ยังไม่มีใครเสด็จมาเลยฉันก็รออยู่เนี่ย เมื่อกี้ก็โทรไปถามป้าบอก วันนี้จริง ๆ หรือเปล่า เขาพูดว่าวันที่20หรือเปล่า หรือเขาพูด21อะไร <laughs> ชักจะไม่แน่ใจนะผัวเมียก็จะด่ากันเองนะคราวเนี้ย เออ ของอีฉันน่ะ มันน้อยไง มันความด้วยความน้อยของมันเนี่ย เราก็แบบ เราก็ไม่อยากให้มีของมันเสียหายมันไม่เกิดรายได้อะไรเงี้ยเราก็ต้องขายให้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรเงี้ย เออขายให้ใครก็เงินทั้งนั้นแหละ เงินเป็นธนบัตรที่ ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายเหมือนกันขายให้ใครก็เป็นเงินเหมือนกัน จะขายช้าขายเร็วก็เหมือนกันเป็นเงิน ไม่ต้องมาเสียประสาทอย่างนี้เลยลูกค้ามาซื้อแต่เช้า ใครที่มาที่ร้านเราอยากขายอยากให้เขาได้ทุกคนเพราะเขาอุตส่าห์ หอบหิ้วสังขารมาซื้อแต่เช้าเราอยากให้เขาได้ จริงๆลูกค้าที่จองเนี่ยก็มันเป็นทำอย่างนี้มาจริงๆเราควรจะให้คนที่เขา บางร้านนะที่ร้านสตรอเบอรี่นะถ้าของเขาน้อยเนี่ยเขาจะไม่รับจองเลย ใครมาซื้อได้ก็ซื้อไปอะไรเงี้ยมีนะเขาลงในเว็บไซต์เลยของน้อยไม่รับจองวันนี้อะไรเงี้ย เปิดขายเฉพาะช่วงเช้าอะไรเงี้ยเขาทำอย่างนั้น แต่ว่าเรานี่ก็แบบหยวนๆนะพอหยวนไปหยวนมามันก็เป็นแบบเนี้ย สั่งจองมาอย่างเงี้ยก็ไม่มาสักทีอะไรเงี้ย นะก็อย่างนี้แหละ ก็ต้องติดตามตอนต่อไปเอามาเม้ามอยหอยสังกันเท่านี้ก่อนนะคะ